สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Two Wheel Base ช่องที่รวบรวมทุกเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์จากทั่วทุกมุมโลก รีวิวแบบตรงไปตรงมาข้อมูลแน่นเสียงจริงขับจริง และวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับหนึ่งใน Naked Bike สไตล์สปอร์ตที่กำลังได้รับความนิยมมากในประเทศไทยตอนนี้ กับเจ้าคันนี้ครับ Zontes หนึ่งร้อยยี่สิบห้า GK รถมอเตอร์ไซค์ที่ผสมผสานระหว่างความล้ำสมัยและความแรงในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ที่หลายคนต้องหันมามอง Zontes แบรนด์จากประเทศจีนที่ตอนนี้กำลังกลายเป็นกระแสแรงมาก โดยเฉพาะในตลาดยุโรปและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยด้วยจุดเด่นของแบรนด์นี้คือการออกแบบที่แตกต่างจากแบรนด์จีนทั่วไป เพราะเขามาพร้อมดีไซน์ที่หรูหรา งานประกอบนี้ยกและเทคโนโลยีที่บางค่ายญี่ปุ่นยังต้องอึ้ง และวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบเต็มๆว่า Zontes หนึ่งร้อยยี่สิบห้า GK คันนี้มีอะไรเด็ดบ้างทำไมถึงถูกพูดถึงเยอะขนาดนี้ เริ่มจากการออกแบบภายนอกก่อนเลยครับ ถ้ามองเผินๆหลายคนอาจจะคิดว่านี่คือบิ๊กไบค์ระดับ สามร้อย หรือ สี่ร้อย ซีซี เพราะรูปลักษณ์มันดุดันและเต็มคันมาก ตัวถังโค้งเว้าให้ความรู้สึกแน่นหนา ล้ำอนาคตและมีความเป็นสปอร์ตคาเฟ่ผสมอยู่ด้วย โคมไฟหน้าแบบเลดทรงกลมที่ให้ลุคย้อนยุคแต่มาพร้อมเทคโนโลยีทันสมัย ให้แสงสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ไฟท้ายและไฟเลี้ยวเป็นแบบเลดทั้งชุดดูพรีเมียมมาก ตัวเฟรมของ Zontes หนึ่งร้อยยี่สิบห้า GK ใช้เฟรมแบบเหล็กกล้าความแข็งแรงสูง มีโครงสร้างที่ได้รับการออกแบบให้บาลานซ์ระหว่างความมั่นคงและน้ำหนักเบา น้ำหนักตัวรถอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบาและขี่ง่ายสำหรับมือใหม่ และถึงจะเบาแต่เวลาเข้าโค้งหรือเร่งความเร็วก็ยังให้ความมั่นคงดีเยี่ยม มาดูกันที่หัวใจของรถคันนี้ครับ เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แบบสูบเดียว สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำระบบหัวฉีดไฟฟ้า ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่พัฒนาโดย Zontes เองไม่ได้ก๊อปใครจุดเด่นคือมีระบบคลัตช์แบบ slipper clutch ที่ช่วยลดแรงดีดกลับของล้อหลังเวลา change เกียร์ลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งปกติเราจะเห็นในรถระดับ สามร้อย ซีซี ขึ้นไปแต่ Zontes ใส่มาให้ในรอเรือถอถุง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แบบนี้ถือว่าใจถึงมากครับ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดเจ็ด แรงม้าที่ เก้าพัน รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด สิบสาม นิวตันเมตรที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาทีเกียร์ หก สปีดขับสนุกลื่นไหลการตอบสนองของคันเร่งจัดว่าไวมากเมื่อเทียบกับรถในคลาสเดียวกัน เสียงเครื่องมีความกระหึ่มนุ่มๆแต่ดุดันในโทนต่ำให้feeling แบบบิ๊กไบค์ชัดเจน ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบหัวกลับ upside down ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยว monoshock ปรับพอ preload ได้ตัวระบบเบรกให้มาครบทั้งหน้าและหลังแบบดิสเบรกพร้อม เอ บี เอส สอง ช่องสัญญาณจาก Bosch ที่ถือว่ามั่นใจได้ทั้งบนถนนเปียกและแห้ง เวลาขับบนทางโค้งหรือหยุดกระทันหันก็ยังรู้สึกปลอดภัย ส่วนล้อเป็นแบบอัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วยางหน้าขนาดเศษ หนึ่งร้อยสิบส่วนเจ็ดสิบ และยางหลังขนาดเศษ หนึ่งร้อยสามสิบส่วนเจ็ดสิบ ซึ่งให้การยึดเกาะที่ดีมากโดยเฉพาะเวลาขับบนโค้ง การทรงตัวแน่นไม่ว่ายางจะร้อนหรือเย็น เหมาะสำหรับคนที่ชอบขี่ทั้งในเมืองและออกทริปไกล เรื่องความสะดวกสบายก็ไม่แพ้กัน เบาะนั่งออกแบบมาให้รองรับทั้งผู้ขับและผู้ซ้อนในตำแหน่งที่สบายไม่เมื่อยง่าย ความสูงเบาะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งถือว่ากำลังดีสำหรับคนไทยทั่วไปที่มีความสูงตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรขึ้นไประบบกุญแจเป็นแบบ keyless ใช้รีโมทควบคุมได้ และมีระบบสตาร์ทแบบไร้กุญแจเพิ่มความสะดวกและปลอดภัย หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ ที เอฟ ที Digital Full Color แสดงผลได้ครบทุกฟังก์ชันทั้งรอบเครื่องความเร็วเกียร์อุณหภูมิน้ำระบบไฟสัญญาณบลูทูธเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ แสดงการแจ้งเตือนสายเข้าและยังมีโหมดปรับแสงหน้าจออัตโนมัติตามสภาพแสงรอบข้างด้วย ในด้านเทคโนโลยี Zontes หนึ่งร้อยยี่สิบห้า GK ถือว่าจัดเต็มเกินคลาสจริงๆ เพราะมีระบบเปิดฝาถังน้ำมันและเบาะด้วยไฟฟ้า มีช่องชาร์จมือถือแบบ ยู เอส บี Type C และระบบควบคุมไฟหน้าอัตโนมัติอีกทั้งยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือก สอง โหมดคือ Eco และ Sport ที่ให้การตอบสนองของเครื่องยนต์แตกต่างกันตามสภาพถนนหรือสไตล์การขับ สำหรับคนที่อยากได้รถที่ขี่ในเมืองได้คล่องและออกทริปได้สบาย Zontes หนึ่งร้อยยี่สิบห้า GK ถือว่าตอบโจทย์ครบทุกด้านการควบคุมง่ายน้ำหนักเบาระบบเบรกมั่นใจและหน้าตาที่ดูแพงเกินราคาหลายคนที่เห็นในครั้งแรกอาจไม่เชื่อว่านี่คือรถแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เพราะดีไซน์และอุปกรณ์ที่ให้มามันเหมือนรอเรือถอถุง สามร้อย ซีซี ชัดๆ ตอนนี้ Zontes หนึ่งร้อยยี่สิบห้า GK มีให้เลือกหลายสีเช่นดำด้านเทาน้ำเงินแอร์ดมดำและเงินซึ่งแต่ละสีให้ความรู้สึกพรีเมียมและโดดเด่นมาก โดยเฉพาะสีเทาด้านที่ดูหรูหราเหมือนรถยุโรป ในส่วนของราคานั้น Zontes หนึ่งร้อยยี่สิบห้า GK ในประเทศไทยมีราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทถึง หนึ่งแสนห้าพัน บาทแล้วแต่ศูนย์และโปรโมชั่น ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีระบบไฟฟ้างานดีไซน์หรือสมรรถนะการขับขี่ถือว่าคุ้มสุดๆสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นขี่บิ๊กไบค์แต่ยังไม่อยากขยับไปถึง สองร้อยห้าสิบ ซีซี เวลาขับจริงๆ Zontes หนึ่งร้อยยี่สิบห้า GK ให้ความรู้สึกแน่นมากเครื่องยนต์ตอบสนองดีเสียงเร้าใจการเข้าเกียร์นุ่มนวลระบบคลัตช์ทำงานดีเยี่ยมเวลาเข้าโค้งรถนิ่งไม่เหวี่ยงตัวโช้คกลับแรงกระแทกได้ดีแม้บนถนนที่ครุขระสมดุลของรถยอดเยี่ยมมากสำหรับรอเรือถอถุง หนึ่งสองห้า ซีซี และสิ่งที่หลายคนชอบคือความประหยัดน้ำมัน เจ้าคันนี้สามารถวิ่งได้ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรถังน้ำมันขนาด สิบเจ็ด ลิตรเติมครั้งหนึ่งขี่ได้ไกลกว่า หกร้อย กิโลเมตร เรียกได้ว่าออกทริปยาวๆได้แบบไม่ต้องแวะเติมบ่อยเลยครับ Zontes หนึ่งร้อยยี่สิบห้า GK เหมาะมากสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ชอบความแตกต่าง ไม่อยากใช้รถเหมือนใครอยากได้รถที่ดูเท่ขี่สนุกแต่ก็ใช้งานได้จริงทุกวันเป็นรถที่รวมความเป็นสปอร์ตความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำยุคไว้ในคันเดียว และแน่นอนครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถ เน็กเก็ตไบค์ ขนาดเล็กแต่ได้อารมณ์บิ๊กไบค์จริงๆ Zontes หนึ่งร้อยยี่สิบห้า GK คือคำตอบที่คุ้มค่าที่สุดในตอนนี้แน่นอน ทั้งดีไซน์ที่โดดเด่นเครื่องยนต์แรงพอตัวระบบครบและราคาที่จับต้องได้ ก่อนจบคลิปถ้าชอบการรีวิวมอเตอร์ไซค์แบบนี้ ฝากกดติดตามช่อง Two Wheel Base ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดทุกรีวิวจากเราทั้งรถใหม่รถยอดนิยมและข่าวสารในวงการมอเตอร์ไซค์ทั่วโลก